ข้าคือ
เพชรราช
เออ
ทำไมข้าต้องมาพบมัลลิกานารีด้วยนะ ทำไม ทำไมต้องเป็นข้า
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เจ้า แล้วจะเป็นใคร
หี มันจะเป็น จะเป็นอะไร ทำไมจะไปไม่ได้ เพราะเพราะเพราะค่ะ เพราะไฟในใจข้ามันกำลังไหม้ เพชรราชเจ้าเก่งที่สุดในโลกเลย ข้ารักเจ้า มัลลิกานารี
ข้าจำไม่ได้หรอกว่าตอนเด็กๆข้าชอบเล่นอะไร แต่ว่าตอนโต ข้า ข้าชอบเล่นกับเจ้า
เพชรราชของข้า
เจ้าน่ะไม่มีทางกลับไปเป็นเด็กได้แล้ว เจ้าก็จงเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ เป็นของข้าซะเถอะ